สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ มาเบิ่งกรีดผ่าฝนมื้อแรกครับผม พอได้อยู่เด้ครับ ออกเป็นพิเศษเลยครับผม กรีดผ่าฝน ปุ้น ตัวนี้เกือบเต็มแล้วครับ ตัวนี้ต้นน้อย ได้นิดๆ หน่อยๆ ปุ้น ครับผม ตัวนี้ก็เกือบเต็มแล้วครับ คันเป็นนับมีดที่สองนะครับ ตัวนี้มีดที่สองของปกตินะครับ กรีดผ่าฝน ถามว่าหน้าฝน หน้าฝนก็เฮ็ดจั่งซี้ครับ คือคำนวณเลยว่าฝนสิตกประมาณส่ำนี้ เวลานี้ ก่อนเวลา กรีดก่อนเวลา 3 ชั่วโมง คือเร็วเท่าใดแฮ่งดีเท่านั้นครับ เพราะว่าก่อนฝนสิตกนี่ยางมันสิฮู้ว่าฝนสิตก มันสิฮู้ พืชและสัตว์นี่มันสิฮู้ พอมันฮู้แล้วปุ๊บนี่ ยางมันฮู้ มันสิฟ้าวขับน้ำยางออกมา เพื่อมาปิดแผลมัน ผมถ่ายให้เบิ่ง ขับน้ำยางออกมา เพื่อให้มาปิดแผลมัน เฮาสิได้น้ำยางผิดปกติเลย ทั้งๆ ที่เฮากรีดเข้าใจอยู่เด้ครับ ว่ามันฟ้าวมันเมื่อย สิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ก็เมื่อเฮาอยากได้น้ำยาง และสิให้ไปนอนฟังเสียงฟ้าฮ้องอยู่ก็บ่เอา ผมก็บ่มัก กรีดผ่าฝนปุ๊บ วิธีการก็คือคำนวณว่าฝนสิตกส่ำนี้ สมมุติว่าเฮากรีด เริ่มกรีดประมาณ 3 ทุ่มเนาะ ฝนสิตกตี 1 เด้นี่ 6 ทุ่มนี่เฮาเซาแล้ว ครับผม เซากรีดปุ๊บ หยอดน้ำกรดปุ๊บ เรียบร้อย เมือบ้าน ครับผม อันนี้มันเป็นการคำนวณของผมนะครับผม 2-3 นาทีละ นี่ตัดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวตัดเลยนะครับผม ขออนุญาตตัดเลย